อย่าลงอย่าลงอย่าลงยิงไปเหี้ย สามมุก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 อ้าวแล้วไอ้เหี้ยตานี้พวกกูอะไม่ได้ทีมทหารอะไรก็ไม่รู้พวกกูจะใช้
คิดนี้
เอ็ม สองสี่เก้า สองกระบอกนะกฎของเราคือใช้ เอ็ม สองสี่เก้า สองกระบอกใช้ปืนพกเหี้ยอะไรก็ได้ใช้ระเบิดอะไรก็ได้ห้ามขึ้นฟิลปืนอื่น ไม่เราไม่คงไม่ใช้ปืนพกยิงหรอกมั้งเออห้ามขึ้น kill feed ปืนอื่น เอ็มสองสี่เก้าเท่านั้นตานี้ขึ้นระเบิดได้ขึ้นรถได้แต่ห้ามขึ้นปืนอื่นยกเว้น
รถชาร์จแม่ตาย
เอ็ม สองสี่เก้า โอเค ลงนอกฟาร์มนอกเลยว่ะ
โอ้ยเฮ้ยสะดุ้งหมด ที่จอมึงไม่ใหญ่สะดุ้งเลยมึงสะดุ้งเลยไม่ใหญ่อะ
จ้าผมมีข้อเสนอตอนนี้เราจะฟาร์มรอบนอกเราจะได้ไม่เสียเวลา
ที่ดี
ไม่ตาย
ยิ้มไม่ไม่เห็นไง
เฮ้ยหัวเครื่องคนเดิม
ต้อง
หัวเครื่องคนเดิม
ลั่นเลย
ฟาร์มไหนอะฟาร์มไหนเอาเอา
แก้ตัวเว้ย
หืม ถูกต้อง
เอาเอาเอาให้โดดให้โดดให้โดดกูให้โดดเลยถ้านำไปเลยเฮียตาเนี้ยกูส่งให้พลทหารนำโดดไอ้เฮียเฮ้ยบนเศรษฐาแม่มึงอะใครวะเฮ้ยบนเลยใครก็ได้โดดรับสักคนหนึ่งไอ้เฮียเร็ว
หัวเครื่องคนเดิม
เออสวย
ไหนเนี่ยจ้า
มันดีกันจัดอ่ะ
อะไรจ้า
ไอ้เฮียปฏิเสธหมดเลยสวยเออรับหมด
ให้สายแน
ปฏิเสธหาแม่มึงเลย
จ้องตาว
เออบนเลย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 บน
สอง
เราจะลงยาร์ดกันจ้า
เลยสัตว์
ก็รวยแยะ
ไม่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 
แต่คนรวยๆ
กูไม่เลยกูไม่เลย
เอาใหม่ดิ กูขอเน้นๆน่ะขอเน้นๆน่ะตามหลังไม้อ่ะ
ไหน มันอยู่ไหน
ไหนจ้ามันอยู่ไหนจ้า
เราลงไปฟันมันก่อนไหมอ่ะ
จ้าถ้าเราไม่มีปืนเรายิงมันไม่ได้จ้า
อยู่ข้างหลังเราเลย
อ่ากูเจอแล้วไอ้เหี้ย
มีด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 
มีดมีด
เราไม่มี
มึง
มีดมีด
ปืนเรายิงมันไม่ได้ใช่ลงมากับมันเลยลงกับมันเลยมันลงไหนลงนั่น
ฟันก่อนมึงฟันก่อนไอ้เหี้ย มันลงบ้านนี้มัน
มันลงไหน
มัน
ลงบ้านนี้
เราลงนั่น
อยู่ไหนมันอยู่ไหนจ้า
กูเห็นละ
ทันเมื่อมันได้ปืนแล้วมั้งเนี่ย
เข้าโทรศัพท์ก่อนนะครับ
มันโดดลงไปมันโดดลงไป อยู่นี่
ใช่ต้องเคลียร์เครื่องนี้แหละกูลืมใส่โอทีตัวตัวเองไว้ไงมันใส่ไม่ได้ไงเพราะมันไม่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ตอนแรกอะ
หลังนี้จ้าหลังนี้
เออสวย
เรียบร้อยจ้าเรียบร้อย
ไอ้คนละตัวกันไอ้สัตว์
คนละตัวกันมันคนละตัวกัน
เฮ้ยปาปาปาเอ้ยเจ๋ง
กูเห็นโทรศัพท์กูไหม
เจ็บ
ไง
เฮ้ยสวยสวยสวย
เจ็บเจ็บเออ ปาใส่แม่งเลย
ไอ้เหี้ยนี่เมืองกูไอ้เหี้ยนี่เมืองของกูกูไม่ให้เล่นไอ้สัตว์ ไอ้ฟาร์มก่อนไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเล่นเฮ้ย
มาเชียงหางแล้วจ้า ผมต้องการกำลังเสริม โอ้บิลเลียดโอ้มันคือบัตรตา
ทำไมกูได้ยินเสียงลมวะ
เก็บของ
กูเพิ่งได้สี่บาทไอ้เหี้ยกูวางมาครึ่งเมืองแล้วไอ้สัตว์กากชิบหาย
สะสมทรัพยากร
ดูเกมอนนะครับ
โอ้เท่ากันเลยจ้า
กูได้ห้าบาทแล้ว
กูได้สองบาทอยู่เลย
กูว่าเอาจากบอทได้เยอะอยู่นะโอ้ซื้อซื้อซื้อได้กระบอกหนึ่งแล้วก็โยนตังทิ้งเพื่อให้คนอื่นซื้อต่อโอเค ได้กระบอกหนึ่งเร็ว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 
โอเคดิวไปกอดพลทหารกอด
กูทหารกดกำลังฟาร์มตังในไอ้มิติพิศวงอยู่
ไม่ต้องฟาร์ม
เออ ช่างมันไอ้เหี้ย
โอ้
กูซื้อแม็กเทปละกูซื้อแม็กเทปใส่แม่งเลยไปไปเอาตังไปซื้อแม็กเทป
ยออกมาตอนนี้อยู่หน้าตู้แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เออจ่ายช่วยด้วย
จ้า
อุ้ย อุ้ยมันลากกูแล้ว
ยังเงียบๆแล้วล่ะ
ไอ้สองตัวไอ้สองตัว
แต่ว่าแล้ว
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ไม่เลย
จ้าผมไปทำภารกิจ
เอา
มันเอา
พิเศษก่อน
อะไร
มากเลย
จ้า
ไปดึงไปดึงคนมาไปดึงคนมา
ไม่มีหรอก
อะไรกินพิเศษ
ยี่กูโดนลัดไอ้สัตว์ อยู่บ้านไหนวะ
เป็นไรตาย
กูมีสักเจ็ดบาทละกูขอเนี่ยไปซื้อปืนครับ
มันอยู่บ้านไหนวะโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
I'm recalling a teammate.
ใครมันรวยจังวะ เล็กไง โคตรรวยอ่ะ
Thanks.
เฮ้ยมันบินไปตรงนู้นมันบินไปตรงนู้นมันบินไปหาไอ้ก๊อต
เสียงกูได้ที่
Watch out!
เจ๊
ใช่ใช่
เจ๊บอกว่าใช่ ใช่เหรอ
เสียงมันอยู่กูนี่เสียงมันอยู่กู
ผมรู้แล้วมันอยู่ไหนจ้าผมรู้แล้วมันอยู่ไหนมันอยู่นี่
เฮ้ยตายตายตายสวยเฮ้ยเปิดเปิด
ไม่สวยได้เลย
เรียบร้อยจ้า
ไหมโอ้ไม่ต้องเปิดละโอ้มันจะไปดึงเพื่อนมันโอ้ทัดแผนทัดโอ้ทุกอย่างอยู่ในการของกูไอ้เหี้ยกูบอกให้ไปเฝ้าเฝ้าจุดชุบก็เฝ้าจริงไอ้เหี้ยมันไปจริงเว้ย
ไม่ได้อ่ะ
เอาหมดทีมเลยไอ้เหี้ยแล้วพวกกูมี
เชื่อเชื่อ
จ่ายค่าเหรียญนี่
ปืนหมดแล้วไงตอนเนี้ย
แต่นั้นมึงโดนเป็นหมื่น
เฮ้ย
ไม่ต้องแบบนี้
เฮ้ยจ้าจ้า
เสียตังค์เลย ร้องอย่างเดียว
ยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวมันแตกกันเลย
วางไม้รายจ่ายเหลือหรือเปล่า แอบไม่เป็นมือแบบไอ้พวกแบบลงเกมหนักๆแล้วไปเจอในเกมอ่ะลอกอ่ะ
ดีพลทหาร
เหี้ยไม่ไหวแล้ว
ไอ้นี่
มาคือคักอ่ะ
อย่าเลือกของนานอย่าเลือกของนาน เพื่อความปลอดโอกระสุนกูมีสี่ร้อยนัดเฮ้ยได้ตังค์เท่าไหร่ได้ตังค์เท่าไหร่เดี๋ยวซื้อเพิ่มไหม
โอ้กูอิ่มจัดอะ กูได้บาทหนึ่งไอ้
ผม
โอ้ได้สาม
เหี้ย
ให้ห้าสิบบาทครับจ้า
กระบอกอีกสี่กระบอกไอ้เหี้ยไปไปไปซื้ออีกซื้ออีก
แล้วที่มันนั่นจะมี ใช่
เอ้ยคุยสิ
เฮ้ยได้สามกระบอกอะ
ไอ้ไอ้เนี่ย
ซื้ออีกซื้ออีกไอ้เหี้ย
ไอ้บัฟใช่ไหม
เอาแบบกระสุนห้าร้อยนัดอะไอ้เหี้ยมึงว่าในนี้จะมีคนไหม
ตาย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 
แต่ไอ้แบบบัฟอะโหดด้วย
รถจ้ารถรถ
น้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมด
เอ้ ยจ้ารถรถรถไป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 
น้ำมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยมีใครเติมไหม
จ้าขึ้นตรงนี้ก่อน
Marked a location.
งานที่เพิ่มเลือด
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หาน้ำมัน
อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดไอ้เหี้ยเอ้ยมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยเอาตายไป แยกย้ายหาเชื้อเพลิงแยกย้ายหาเชื้อเพลิง
น้ำมันพร้อมแล้วครับจ้า
รู้อยู่ด้วยไหม ไปซื้อของก่อนไหม
เจอวอลนี่เลยค่ะ
ทุกคนขึ้นรถ ทุกคนขึ้นรถ
Head toward this point.
เฮ้ย
กล่องใหม่อยู่ไหนกล่องใหม่อยู่ที่แก
มัน
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันจ้ามันมามันมา
เฮ้ยตั้งรับตั้งรับตั้งรับ
รออยู่บนรถแล้ว
ตั้งรับตั้งรับ
จ้ามันมาอ่าหัวมันแตกหัวมันแตกหัวมันแตก
รออยู่บนรถแล้ว
ถอย
จ้าหัวมันแตก
ถอยเอ้ยบุกไหมบุกไหม
ไม่แล้ว
เวลาไม่เคยคอยใคร
เอ้ยมึงอะไรเนี่ยเฮ้ยเอาเอาเรียบร้อย
ตาม
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยมันดาวอยู่มันดาวอยู่ไอ้เหี้ยมันต้องมีเพื่อน
เรียบร้อยหมดตี้เลย
มึงยิงดาวตรงไหนวะก็
ดาวอยู่
ไอ้เหี้ยเนี่ย ไปโหลดฮอกไปโหลดฮอกไปซื้อปืนเพิ่มไอ้เหี้ยพวกกูต้องมีสองกระบอกไอ้เหี้ยตอนนี้พวกกูโคตรแน่นเลยว่ะ
ไม่รู้ครับจ่า
ไอ้ไอ้รายการเมื่อกี้ดาวอะไรวะ
เอาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
จ่าเราต้องการน้ำมันเพิ่มครับจ่า
เราเรามีปั๊มไหมอ่ะ อยากได้ปั๊มอ่ะ
เออยังไม่ได้นอนเลยที่สอง
น้ำมันเราน่าจะไปไม่พอนะ
มันบอกมันแลกยาวแลกยาวทำ
นี่ไงรถคันใหม่
สล็อต
ใหม่พ่อ
เล่นสล็อตเดี๋ยวก็ปัด
โอ
อย่าเลย้ก็รถคันนี้นะไอ้เหี้ยรถพาไปตายรถคันเนี้ย
รถ รถพาตาย
จ่า กี้กับหลินปิง
มึงเชื่อจริงเหรอวะมึงเห็นไอ้ลิงปิงเมื่อกี้ไหมมันโดนอะไรมันโดนเราทำอะไรกับมันอ่ะ มึงเห็นไหม มึงจะตามรอยมันหรือไงเออ
เออ
เจอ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 แล้ว
มีดาเซียอยู่ในนี่มีดาเซียอยู่ในนี่จ่า
เออ ไม่โดนแน่ เอาเหรอ เขาไม่เขาไม่รู้อ่ะ อย่ามา ลอยทางลอย ชอบมาวัดมาคน ไม่กูฟังฟังเพลงไอ้
ดูเหมือนจ่าของเราจะมีปัญหาในการดูทิศทาง
เสียงข้าขึ้นวิทยุโคตรดังเลย
เฮ้ยเสียงตีนเสียงตีน
เฮ้ยจ๋า
จ่า
เฮ้ย
จ๋า
ลอย
มันก็ลองน้ำมันละถังหนึ่งไปถังหนึ่งไอ้เหี้ย
แยก ลูก
ซื้อปืนอีกกระบอกหนึ่งตัวเองนะแล้วก็ซื้อซื้อ
ไอยมมา
นี่นะคะเป็นไอซ์ต่อ
ซื้อแผ่นแผ่นเปิดปืนอ่ะเปิดแผ่นตั้งปืนอ่ะ
ไอซ์เหมือนกัน
ที่มันเปิดกัน ปืนอ่ะ
I got supplies. I got supplies.
แต่ว่าแบ่งแบ่งกันนะคนละห้าบาทกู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 ยังไม่มีกูยังไม่มี
โอเค
ตั้งเหลือมาตั้งเหลือมา
อเมอร์ติง
โอ้
ตั้งเหลือมาตั้งเหลือ
โย
เราจะผ่านปั๊มไหมวะไม่ผ่านนะมะไม่ผ่านแล้วเนาะ
เลยตั้งมาโอโต้คิก คือเกิดอ๋อไอออโต้คิกออโต้คิกตัวเล็กเลยแบบเนี้ย
ไม่น่านะ
เหมือนจะไม่แล้ว
ไม่น่าผ่านปั๊ม
อ่ะวงโคตรแรงเลย
เออโอเคครับผมครับผม
ไม่เป็นไรมันรวย จอมเลย แกหนึ่งดอก
ไอ้เหี้ยน้ำมันจะหมดแล้ว
ปวดขี้จากมันนะแม่
มองหารถใหม่ด้วยเด้อ
เหี้ยแล้วมึงไม่แลกเหรียญทองให้หมดเลยนะ
ด้วย
เก็บไว้แม่ อะไรจะเกี่ย
มีคนเล่นเอดับซันด้วย
เออพี่ตีไอ้ดอกมันซื่อมันซื่อมันซื่อมัน มันสู้ปืนกลร้อยสิบนัดสี่กระบอกได้ไหมมาฮะ
รวยอ่ะ
มันซื่อ
อันบวกกันดิหกร้อยนัดอ่ะ
กินขนมเลยนะเนี่ย
กระสุนหกร้อยนัดอ่ะกับไอ้ดอกหนึ่งนัดอ่ะ
นั่นดิ
แก้ไขข้อมูลจ่า
เอดับจะให้เราได้วะไอ้เหี้ย
กระตุกกระตุกข้างในมีตัวข้างในมีตัว
เออรถระเบิดข้างหลังนี่รถระเบิดข้างหลังนี่
เอ้ยก็แวะปั๊มได้อยู่งั้นนะ แวะปั๊มได้แวะปั๊มได้แวะปั๊มได้
โอ้โหพี่ตี
แวะปั๊มหัวจะพาน
คุมเลยนะตรงนั้นอ่ะ โอ้เฮียอะไรเนี่ยกระตุกกระตุก
เฮ้ยจ่าด้านซ้ายมีคนจ่า
Marked a location.
ใช่
เฮ้ยลุยลุยจ่าสั่งลุยจ่าสั่งลุย อย่าลงอย่าลงอย่าลงยิงไปยิง อย่าลงอย่าลงอย่าลง smoke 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 เอ้ยยังยังยังเคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน smoke แล้วเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเราเคลียร์ก่อน
เห็นที่มันเล่นเป็นพักๆเราแบบเล่นตลอด
ไม่ต้องตามเราของครบแล้วจ่าไม่ต้องตามแล้ว
เออว่าของครบเราจะเอาอะไรวะ มีเกาะกันหมดยังอ่ะ
ไอ้ข้างบนนู้นฟังเหมือนอยู่กลางกลางข้างบน
มีเกาะกันหมดยังอ่ะ ลงไปเอาลงไปเอาลงไปเอา
ยังยังกูกอสองอยู่เลย
คนจอด
ลงไปเอาลงไปเอา
เฮียกูกอสองอยู่เลย
อย่าเปลี่ยนนะ เอ็ม ที่จริง เอ็ม สาม ก็อยากได้แหละแต่ว่ามันไม่เอาอ่ะมันจะไม่ปืนเดียวกันเนี่ย
กระสุนได้แค่แม็กเดียวอะกระสุนอะ
กูไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวกูแบ่งให้
เมื่อกี้มีเสียงปืนข้างบนนี่จ้า
เดี๋ยวกูแบ่งให้ไอ้ก๊อตเดี๋ยวกูเอาใส่ในรถให้เฮ้ยรถรถรถ
ปืนข้างบนนี่
มีหัวเลยนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถนี้ก่อน
โคตรน่ากลัว
โอ้ยเฮียจะหมด
เฮ้ยเอากูเจ๊กูหล่นเลย
โอ
ไอ้พักที่เวยสัตว์
้
อ่ะกูเอาใส่ในรถอ่ะกูใส่ในรถห้าสิบนัด
อ่ะ เฮียดิ เอ้ยงั้นกูก็ไม่อันนี้แหละ
โอเคขอบคุณครับ
ไอ้ไอ้เออกูเลย
ต่อชีวิตได้อีก
เอ้ยมึงได้ยิงเยอะกูเอากูใส่
ใส่ให้อีกห้าสิบ
พวกพวกกูไม่ได้ยิงอยู่แล้วกูขับรถอยู่แล้วกูไม่ได้ยิงอยู่แล้วกูให้
สวยครับสวย
มึงกล่องต้องยอมเด็กไม่ดิ
กูแบ่งให้เยอะเลย เฮ้ยแต่ว่ามีร้านด้วย
เอาดิกูยังกำไรอ่ะกำไรแปดบาทอ่ะกูเสียพวกกูสี่แล้วอ่ะ
ซื้อไหมอ่ะ
ที่ได้ชนรั่วเลย
มีร้านมีร้าน
กูทิ้งระเบิดไว้
ไม่จอแล้วจ่าวงบีบแล้วจ่าวงบีบแล้ว
เออบีบวงบีบวงบีบไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเห็นถ้าเห็นน้ำมันแวบๆก็
อย่าอย่าเข้าจ่าไปเลยไปเลย
แทงวงเอ้ยแต่ว่าวงมันอยู่ใกล้อยู่นี่หว่าเนาะ เอ้ยมันอยู่ในวงนี่หว่าเนาะ
เฮ้ยน้ำมัน
เอ้ยไม่
ใช่ใช่
จ่าน้ำมัน
มันอยู่ในวงมันอยู่ในวง
ใช่ใช่
น้ำมันน้ำมันจ่า
มันอยู่ในวง
โอ้
ไม่เป็นไรไม่
ไปตีเติมไปตีเติมใครมีตังเติมใครมีตังเติม
นี่กูน่าจะรวยอ่ะไอ้ยายไม่ปาก
รถนะ
โอ้ยฟูดิอย่างเงี้ยอย่างงี้กูเร่งเครื่องดิ
กูน่าจะดูให้ให้เงียบใจว่าไอ้นี่
จ่าถ้าลอง
มึงเรื่องเปล่า
ถือเอ็มสองสี่เก้าวิ่งเข้าไปในบ้านโคตรน่ากลัวเลยนะจ่า
ถ้าอยากได้กระสุนเพิ่มไหม ถ้าอยากได้กระสุนเพิ่มไหม
ตอนนี้น้องมีน้องพอแล้วพี่เก็บไว้ก่อน
ใส่กระสุนไปในรถ
เตรียมตัวปะทะเผื่อมีศัตรู
แต่กูอยู่ไหนอะกูได้เรีย กูไม่มีไม่มีปีก
ระเบิดอยู่ในรถมีอยู่สามลูกอ่ะ
แล้วตะกี้กูต้องใจดู
อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
พี่
โอ้ท่านพี่เขามาแล้ว
เฮ้ยรถรถรถ
จอดรถจอดรถจอดรถ
ไอ้ก็บอกว่ากูเปล่า
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงกูบอกอยู่
บนเขาบนเขายิงมาบนเขายิงมา
ดึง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 
เขายิงมา
คนนี้ก็ได้ อะไรเนี่ยตัวนั้น อะไร
รอรอเพื่อนมันมา
นอกหนึ่งจ้า
โดนบีบบนเขาโดนบีบแล้ว
รอเพื่อนมันมา อย่าอย่าออกไปอย่าออกไปถ้าถ้าอยู่เขามันยิงหัวเราได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นอยู่
ถ้าถ้าออกไปมันจะโดนยิงหัวมันจะยิงหัวเราได้
ได้
โอ้ย
เพื่อนเร็วเร็ว ทำคิวนะมึงกลับมากลับมา ยังไม่หมดมึงก็
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อย่าออกไปอย่าออกไปมันยิงหัวเราได้
เออนั่นแหละไอ้เหี้ย
มันต้องยิงมันต้องยิงปืนปืนเราสู้มันไม่ได้ปืนเรามันสู้ปืนเราสู้สู้มันไม่ได้รอวงรอรอวงรอรอวง
ไอ้เหี้ยอะไรกูยิงไม่ได้
แตกไอ้สัตว์บนเขา
รอวงรอวง
เออมันลงมาแล้ว
มันล่องลงมาแล้วจ่ามันล่องลงมาแล้ว
ถอยถอย อย่าไล่
ลงตรงนี้
โดยที่มันโกงกว่าเราอ่ะเฮ้ยวางตังวางตังวางตังซื้อวงซื้อวงซื้อวง วางตังวางตังวางตังกับพื้น วางตังกับพื้น
เจ็ดบาทกูมีเจ็ดบาทกูเดินผ่านวงเจ็ดบาทเลย
อ่าเฮียตังไม่พอซื้อ
วง
รวยละจ้า
จ่าขี้โม้
ไอ้ตังมันไม่พอไปตีตังมันน้อยเกิน
ไม่มีอะไรเลยเล็กแค่หนึ่งดอกอ่ะ
เออมันบินมันบินจ้ามันบินอยู่มันบินอยู่
หาลุมอยู่หาลุมอยู่หาลุมอยู่โอ้ยกระตุกข้างในมีตัวข้างในมีตัว
ขึ้นสูงแล้วรอดมา
เออไม่ไม่ไม่สูงหรอกมันบิน
เล่นเล่นในนี้เล่นในนี้
ไอ้ชิกิ
เราเราเราฝั่งนู้นยิงเราฝั่งนู้นยิงเราฝั่งนู้นยิงเล่นเล่นเล่นในนี้เล่นในนี้
จำไม่ได้กูเล่นพีทกูไม่เล่นจำ
อย่าขึ้นสูงไปอย่าขึ้นสูงไปมันยิงคมมันยิงคมอย่าขึ้นสูงไป
คุณเป็นอะไรเนี่ย
เราเน้นเราเน้นเราเน้นระยะกับกระสุนปืนเยอะกว่า
ใครอยากได้รถที่มากูมาฆ่าดิมาฆ่ากูดิ
เฮ้ย
ช่องยีไรต้ามันแต่
มันอยู่ตรงนู้นเซนคิฟิตตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นรอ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 ไม่ต้องรีบ
เก็บไม่โหลดใช่ไหม
เฮ้ยอีกสี่อีกห้าตัวไอ้เหี้ยมันต้องฝั่งตรงข้ามกันดิวะ เต้นเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย แล้วมันก็ปิงกู
เฮ้ยระวังสองทางดิ
ไปเดินต่อได้แหละ
มาฟังมาดูฝั่งนี้ดิ ไปตีไปตีเสียงเสียงเพลงมันมันกลบเสียงตีน
กบ
เฮ้ยก็ถอยมาถอยมาพี่ตีถอยอย่าอย่าอย่าลึกไปมันโดนยิงไกลได้ตรงนั้น
มันมูมีใจแหก
จ่าทน ทนสนใจขับรถเข้าไปยิงไม่จ่า
เสียง เสียงเวอร์ไป เหี้ยเนี่ย
วงกำลังบีบ ตั้งวางวงซีวง
ที่ไหนบีไนท์
โอ้โห
อืม อยู่ไหน
อยู่เนื้อล่างเรา เออมันอยู่เนื้อล่าง
มันได้อยู่ฝั่งข้าง
เราดูวงเราเราหย่อนระเบิดได้
แหละ
กูห้องน้ำเนี่ย
Watch out! Watch out!
ซื้อวงซื้อวงซื้อวงสิบแปดบาท
แปดบาทไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันต้องยิงกัน ตรงนี้เราเราหย่อนระเบิดได้ตรงเนี้ยอย่าอย่าอย่าเกินอย่าเกินเส้นนี้ไปนะเว้ย มันมันยิงฟรีเราตายเลยอ่ะ กูว่าเขาเขาไม่อยู่ตรงนั้นหรอกเนี่ยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้วอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้วฝั่งนู้นสองสามศูนย์อ่ะมันเนินนะมันอยู่ไม่ได้หรอก เฮ้ย
ต้องบินมา
น่า
เฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเอาดิเอาดิข้างบนอยู่ข้างบนมีตัวนึงข้างบนอย่าไปสนใจเอาข้างล่างนี่ก่อน สวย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 
บินไปแล้วบินไปแล้วบินไปแล้ว
ยิงดาวด้วยนะ
เฮ้ยชุบกูคนนึง ชุบกูคนนึง ชุบกูคนนึง ชุบกูคนนึง
เฮ้ย มันยังดาวอยู่แสดงว่ามันแยกตีกันนะเฮียมันบินหนี
มันบินหนีมันบินหนีไปด้านหลัง
ฝั่งนู้นใช่ไหม
สองร้อยสิบ สองร้อยสิบสองร้อยสิบ
อยู่ในหลังนี้แน่เลยเฮีย
เอารถเอารถเข้ามา
เรายึดที่แล้วเนี่ยที่เราโกงกว่าเรารอฟรีเลยเนี่ย
จะตาย
เปิดไปดีสัส
แม่ปวด แม่ปวดครั้งเดียวนี่
ไป
ไหนวะ
เมื่อกี้มันอยู่ฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตรงนี้ลงแล้วเนี่ย สองตัวเลยนะมันอยู่หลังต้นไม้แน่เลยอย่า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 เสี่ยงอย่าเสี่ยง เฮ้ย
ใหญ่ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
อยู่หลังพวกกู เข้ามาหลังเลย
ก็ดึงได้ก็
ยังไหวทำไมปล่อยจอยแล้ว
ก็ดึงได้ก็ ก็ก็ดึงก่อนก็ดึงก่อนไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
ผลนี่เลยผล
ดึงก่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสมมติไม่ต้องสมมติมันจะปิดตัวเองเนี่ย มันก็ดึงมันมันก็ดึงเพื่อนมันไอ้ก้อนทำอะไรเนี่ยเร็วดิสวย สวย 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 มานี่โดนสี่คนไอ้เหี้ย
We're the best.
เฮ้ยฉลองดิฉลองดิ
เอาดิ
โอเค เจอกันครับพี่น้อง